สวัสดีค่ะ皆さんこんにちはเรโกเมียว วันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ปกติเรโกเมียวซังจะพาทุกคนออกไปเที่ยวข้างนอกไปทำ vlog ท่องเที่ยวกันนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาคุยเรื่องสุขภาพและความงามกันบ้างนะคะ ทุกคนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ น่าจะสังเกตกันดีเนาะว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าคอมบินีสะดวกซื้อญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบน้ำหลายประเภทเลย รวมถึงน้ำผักผลไม้ด้วย คือไม่ใช่แบบน้ำส้มน้ำมะนาวน้ำลำไยน้ำอะไรแบบทั่วๆไปนะ แต่ว่าเป็นพวกน้ำเพื่อสุขภาพอย่างน้ำผักน้ำผลไม้เนี่ย เยอะมากเลย คุณไหมคือคนเราเนี่ยเวลาทำงานบางทีก็แบบรีบๆใช่ไหมคะ โดยเฉพาะวัยทำงานวัยเรียนยุ่ง มีอะไรก็กิน มีข้าวกล่องก็กิน ซื้อแซนด์วิชกิน กินไส้กรอกง่ายๆ แต่ว่าลืมไปว่าคนเราเนี่ยใน1วันเนี่ยต้องทานผักนะ เพื่อจะได้ครบ5หมู่ ซึ่งเขาบอกว่าน้ำผักกล่องนี้นะคะ มาจากผักถึง 21 ชนิด ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ใน Kagome for One Day นี่นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้เราสุขภาพดีจากภายในนะ สดชื่นสดใสนะ ดูอ่อนวัยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สาวๆทั้งหลายคือแบบต้องการอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเพื่อมาพิสูจน์นะคะ เราก็เลยทดลองทานมา1เดือน แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มดื่มเนี่ย เราก็ได้ไปวัด มันมีวิธีการวัดด้วยนะว่าแบบว่าค่าของสารต้านอนุมูลอิสระของเราเนี่ยในร่างกายมีอยู่เท่าไหร่ ไปวัดมาแล้ว ลุ้นมากเลยอ่ะ 4.8 เริ่มต้นก็สุขภาพดี แต่ถ้าดื่มหมดนี่จะยิ่งดีขนาดไหนนะ นี่นะคะก็จะเป็นผลวัดครั้งแรกได้ 4.8 ดื่มนี่ให้หมดภายใน1เดือนนะคะ สบาย นี่ผลแต่เริ่มต้นก็โอเคนะ แสดงว่าฉันก็ healthy อยู่ระดับหนึ่ง แต่มันต้องดีขึ้นกว่านี้ ว่ากันถึงเรื่องรสชาติก่อน เขาบอกว่าเป็นน้ำผักเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ เป็นผักแล้วมันมาดื่ม จะโอเคเหรออะไรเงี้ย บางคนไม่ชอบทานผักไง เท้าความก่อนว่าปกติแล้วเป็นคนที่ชอบทานผักอยู่แล้ว แล้วก็ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คือชอบซื้อน้ำพวก healthy <laughs> น้ำผักผลไม้มาดื่มอยู่แล้วสำหรับรสชาติของเขานะคะ เจ้มจน <laughs> คือมันจะไม่ได้แบบว่าใสเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปอ่ะแต่จะมีความหนืดรู้เลยว่าแบบเป็นสกัดมารสที่ชัดนะคะจะเป็นรสของมะเขือเทศ จะมีความเปรี้ยวอยู่ถ้าเกิดใครแบบว่าเคยทานน้ำมะเขือเทศนั่นแหละจะมีรสชาติประมาณนั้นปนอยู่ด้วยแต่ก็มีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเขามีถึง 21 ชนิดนะคะ ก็สำหรับเราเองซึ่งเป็นคนทานผักอยู่แล้วแล้วก็ชอบดื่มน้ำประมาณนี้อยู่แล้วถือว่าอร่อยเลยจ้าแช่เย็นๆนะเอาไปแช่ช่องแข็งแต่ว่าไม่ต้องพอให้มันแข็งนะพอให้มันแบบว่าเกือบๆจะเป็นวุ้นเลยอย่างเงี้ยอร่อยเลยค่ะ ใครที่ทานผักยากก็ต้องลองนะคะ ให้ มาทำงานต่างจังหวัดก็ไม่ลืมพกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยบางทีเราอาจจะทานผักได้ไม่มากพอในแต่ละวันนะคะ กินอย่างนี้ก็สะดวกดีค่ะ แล้วที่สำคัญนะทำให้ถ่ายท้องดีมากเลย ไม่มีแบบที่บอกอ๋อไม่ออกอึดอัด อาการนี้ไม่มีทุกวัน everyday ค่ะ ลื่นปื๊ดเลยจ้า หลังจากที่เราเริ่มทดลองดื่มไปแล้วใช่ไหมใน1เดือนนี้เราก็มีวินัยค่ะ <laughs> ไม่โดดเลยนะ ไม่ว่าจะไปทำงานข้างนอกไปออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็ดื่มเป็นประจำ เวลาอยู่ที่บ้านก็ดื่มอวดน้องแมว <laughs> เพราะว่าถ่ายอยู่แล้วไงยังไงก็แบบเอ้ยแมวนี่ฉันดื่มจริงๆนะ ให้น้องแมวเป็นสักขีพยานว่าพี่ดื่มอยู่จริงๆนะ ไปเล่นโยคะบางวันก็พกไปดื่มด้วย ไปทำงานต่างจังหวัดก็พกไปดื่มที่โรงแรมด้วย เอาไปแช่ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบ วันนี้เราต้องกินผักเราต้องดื่มผักนะคะ ก็เหมือนมีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับ Vegetables for One Day ของ Kagome อันนี้นะคะ เป็นสินค้านำเข้าเลยนะ มาจากประเทศญี่ปุ่น Made in Japan นะคะ แล้วก็ตรงที่กล่องเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นอาจจะไม่ทราบว่าเขียนว่าอะไรนะคะ เขาเขียนว่ายาไซ อิจินิจิ โคเร อิปปง ยาไซ แปลว่าผัก อิจินิจิ 1 วัน โคเร อันนี้ อิปปง 1 กล่องค่ะ แล้วเวลาก็ผ่านไป 1 เดือนไวเหมือนพริบตานะคะ เราดื่ม Kagome มาครบ 1 เดือนเต็มกันแล้วค่ะ เป็น 1 เดือนที่แบบว่ารู้สึก healthy มากเลย เพราะว่าได้รับผักทุกวัน รสชาติก็เป็นผักไง แต่ว่าเป็นผักที่เราชอบนะ อ่ะ ได้เวลาไปวัดกันแล้วค่ะว่าผลของค่าอนุมูลอิสระของเราเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลย กราฟมันกำลังขึ้นอยู่นะคะ กำลังอ่านข้อมูลอยู่ค่ะ 6.6 ค่ะ โอ้โห ขอบอกว่าเห็นผลแล้วชื่นใจเลยค่ะ เป็น 1 เดือนที่เห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ คนไทยทั่วไปเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 4.5 คนญี่ปุ่นอยู่ที่ 5.5 แต่วันนี้เราวัดแล้ว 6.6 เย้ สุขภาพดี เย すごいすごいสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ได้ค่าถึง 6.6 เลย เย้ ถือว่าเป็นค่าที่สูงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโดยเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นหรือคนไทยก็ตามนะโห พอรู้อย่างนี้แล้วเลิกดื่มไม่ได้แล้วอะต้องดื่มต่อแล้วล่ะนะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นไปในเลเวลที่ดีแล้วเราก็ไม่อยากให้มันตกลงมาใช่ไหมคะอ่ะถ้าใครอยากจะลองดื่มบ้างนะ ก็มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำในเมืองไทยแล้วนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเขียนบอกไว้ตรงข้างล่างคลิปนะคะ นะสุขภาพดีกัน สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากติดตามทุกช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ Facebook Instagram อัปเดตแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ YouTube ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดู โดยที่ยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามก็ รบกวนด้วยนะคะよろしくお願いしますนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบให้ทำคลิป แนวสุขภาพหรือความงามก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เป็นไอเดียค่ะ อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันค่ะはい、ではまた次の動画で。บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ。